ไปไหนครับเนี่ยไปไหนเนี่ย
Thai Fight ครับผม เดี๋ยววันนี้พาไปเจาะถึงหลังเวทีเลย นี่ก็จะเป็นเวที Thai Fight ของเราวันนี้นะครับ
ครับสองคน
เฮ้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 ยังไงครับเพื่อน
อ่าคนนี้ที่ตีเข่าแล้วฟันศอกชนะน็อกแสนสถาน
อ่า
อ่า
สวัสดีครับผม
ผมแม็กเปรมนัทครับผม
ผมแดนนี่เบลสซิ่งนะครับผมรับแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับ เข้าสู่บรรยากาศนะครับแห่งความตื่นเต้นและความมันนะครับ โดยเฉพาะตอนนี้ทุกท่านที่กำลังรับชมนะครับไลฟ์สดๆนะครับ
ผมก็ถ่ายของผมไปเรื่อยนะ
ได้ได้ได้
<laughs> ตามสไตล์
ตามสไตล์เหรอฮะอ่ะนี่ครับอุปกรณ์ครับรองเท้าสคริปต์เน็กไทโบเดี๋ยวค่อยไปเลือกเอา
ไปไหนครับเนี่ยไปไหนเนี่ย
Thai Fight ครับผม เดี๋ยววันนี้พาไปเจาะถึงหลังเวทีเลย นี่ เอาไหมล่ะ คุณคุณกลัวเลือดหรือเปล่า
อยากดูมานานแล้ว
เออ เอาไปเจอกัน
มาไปไป
มาถึงแล้วเราก็ไปดูก่อนนะว่าสถานที่เป็นยังไง อันนี้แบบเบื้องหลังสุด ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ก็จะเป็นเวที Thai Fight ของเราวันนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของผู้บรรยายกิตติมศักดิ์นะฮะ
อยู่ชั้นสูงด้วย ชั้นลอย
<laughs> อยู่ชั้นสูงซะด้วย นี่
ปกติจะนั่งขอบเวที
อ่า
แต่หลังจากที่เราจัดแบบ New Normal เราต้องขยับมาเลย
อ่า
ส่วนตัว
ส่วนตัว
ไม่ ไม่เกี่ยวกับพิธีกรพิธีกรก็แยกห่างกันสองเมตร
อ่าใช่เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ต้องห่างอะ
ห่างกันสองเมตร
ครับ
เมื่อก่อนนะนั่งข้างเวทีมวยศอกที่เลือดกระเด็นใส่เลยนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
โอ้โห ช่วงนี้แค่เหงื่อเข้าตาก็แย่แล้ว แต่ว่ามาตรการดีมาตรการ
ถ้วยหนึ่งก็จะเป็นเต็งหนึ่งเชสสายลุง จะเป็นคู่ของไซโยปตท ราวิชาที่เป็นมวยทั่วไป แล้วก็รุ่นมวยรอบรุ่นเจ็ดสิบห้ากิโลกรัม คนนี้ที่ตีเข่าแล้วฟันศอกชนะน็อกแสนสถาน
อ่า
ครับสองคน
เฮ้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 ยังไงครับเพื่อน
ครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
มาแล้วนะ
ใส่แมสคุยกันก่อนใส่แมสคุยกันเมื่อคืนโทรมาหาผมเที่ยงคืนกว่าๆที่พักเราอยู่ใกล้ๆกันเขาก็สะกิดสะกิดเราก็กล่อมลูกนอนอยู่กล่อมลูกนอนอยู่นี่ทริปครอบครัวคุณ
คุณอยากมากล้ามาบอกสื่อมวลชนอีกเหรอครับเนี่ย คุณนัดกับผมมาตั้งแต่บ่ายโมงนะครับมาแต่บ่ายสามคุณส่งรูปถ่ายรูปแล้วว่าอ้าว on the way ระหว่างทางแล้วนะครับ
เออ เออ
ผมก็นึกระหว่างทางอ๋อระหว่างทางจากโรงแรมอุ้ยใกล้ยี่สิบนาที
อ๋อ
ผ่านไปสี่ชั่วโมงมันยังไม่มาเลยครับ
ครับใช่ครับเนี่ยผมเตรียมตัวมาเนี่ยสูตรผมเนี่ย Thai Fight Thai Fight คือเขาจะไม่มีมุมแดงมุมน้ำเงินเขาจะเป็นมุมขาวมุมดำผมก็เตรียมสูตรมาพร้อม Thai Fight
สวัสดีครับผม
ผมแม็กเฟรมนะครับผม
ผมแดนนี่เบลสซิ่งนะครับผมรับแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับเข้าสู่บรรยากาศนะครับแห่งความตื่นเต้นและความมันนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ทุกท่านที่กำลังรับชมนะครับไลฟ์สดๆนะครับ
โห
ไม่ธรรมดาฉะนั้นเสียงต้อนรับเขาต้องมาแล้วครับ The Ripper นะครับโฮบานาเซีย
ซึ่งแน่นอนครับว่าเดี๋ยวเราจะกลับมา
ฝ่ายดำหรือฝ่ายขาว Black or White และผู้ชนะคือ
ยังไง
โอ้โห เป็นไงคุณแดนนี่ฮะโคตรมวยรุ่นใหม่สายมวยเดินดูไหมฮะ
ตามคำขอเลยนะครับกับการน็อกเอาท์ในยกที่หนึ่งนะครับผมและแน่นอนนะครับสำหรับผู้ชนะนะครับในคู่นี้ and the winner is แน่นอนนะครับว่าการแข่งขันสุดมันในวันนี้นะครับอย่างที่เรียนกันไว้นะครับว่าต่อจากนี้จะมีแต่คู่มันคู่เดือด
Oh, right hand there from Kongklai. Look at the legs move. And he see, saw that there was a gap and a right hand and a beautiful left shot. Highly conditioned athlete for sure. Good low kick there from Hayes.
แลกกันไม่อยู่ตั้งแต่ยกหนึ่งจนถึงยกสุดท้ายโอ้โหสุดท้ายเราก็ต้องนับคะแนน
เดือดสมราคา
ผมว่าไม่ใช่แค่เงินสามหมื่นแน่นอน
<laughs> ผมถามคุณคำหนึ่งคุณคิดว่าจะอยู่ครบสามยกไหม
ไม่คิดเหมือนกันมันต้องมีการฟัดฟันจนน็อกนะแต่ว่าสุดท้าย
เออ
Up at Thai Fight. Two fights still to go, ladies and gentlemen. The second semi-final of both the middleweight contest and
Said a leg issue or something more serious.
As the arms drop. Oh, but then he found a home for the left. Have a sit here. Let's see highlights of the uh, second and final round. Destructive City doing exactly.
ปูปูอ่ามาข้างนอกหน่อยปูครับ
แล้วขอบคุณครับ Thank you ครับโร สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
อ้าวพี่ชาย อยู่เบื้องหลังเสียงดนตรีสุดยอดแล้ว